สวัสดีค่ะมาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของคนที่อยู่ในสถานะคนคุยนะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินคือชาวราศีพฤษภกันย์มังกรค่ะ เรามาดูกันว่าสถานะความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะเริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุดินก่อนนะคะไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ7ถ้วย4ดาบ มันก็เหมือนว่าตอนนี้มีเรื่องให้คิดเยอะคิดมากเนาะหรือว่ากังวลใจในความสัมพันธ์นะคะ The Magician 2ถ้วย เขาเป็นคนที่ตรงสเปคตรงไทป์ถูกใจชาวธาตุดินมากๆค่ะ Page of Cup 6ดาบ ในหลายๆคนนะคะ คนคุยตอนนี้ก็คืออาจจะเป็นคนเดิมคนที่เคยคุยกันมาห่างๆกันไปแล้วกลับมาคุยกันใหม่ กลับมาดิวกันใหม่นะคะ3เหรียญ The Sun 2ไม้ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่เคยผิดหวังเคยอกหักเรื่องความรักมาค่ะ Eight of Pentacles ค่ะ ในตรงนี้ค่ะพลังงานของชาวธาตุดินนะคะ ตัวคุณเองเนาะรู้สึกถูกอกถูกใจเขามาก เขาตรงสเปค เขาตอบโจทย์ในหลายๆด้านของชาวธาตุดินเนาะ อยากที่จะเรียนรู้ อยากที่จะศึกษาดูใจ อยากที่จะคบกันแบบยาวๆ แต่ณตอนนี้มันก็มีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้กังวลใจอะค่ะ เหมือน กลัวเนาะ กลัวว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์กันอะค่ะ ระหว่างคุณกับเขาเนาะ2ถ้วยขึ้นมาเนาะ ถ้าถามว่าคุณรู้สึกว่าเขารู้สึกดีกับคุณไหม คุณก็รู้สึกได้สัมผัสได้นะ แต่มันก็ยังมีเรื่องให้คุณรู้สึกว่ามันยังไม่สามารถไว้วางใจได้ หรือว่ายังไม่ได้เปิดใจคุยกันแบบจริงจังในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ ว่าอยากจะเปลี่ยนจากสถานะคนคุยเป็นคนคบกันแบบจริงจังไหม และในหลายๆคู่ค่ะ บอกเลยว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีการหยุดคุยเลิกคุย แล้วก็มีการกลับมาคุยกันใหม่ก็เลยเหมือนว่ากลัวค่ะ กังวลใจนะ กลัวว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม กลับไปเป็นแบบได้ เขาเรียกอะไร มันเหมือนกับคุยแล้วมันไปต่อไม่ได้ กลัวที่จะต้อง move on กลัวที่จะไม่ได้สานต่อความสัมพันธ์นะคะ แต่ก็เหมือนแอบวาดฝันไว้แล้วค่ะ ที่จะคบกับคนคนนี้แบบจริงจังเนาะ เพราะเขาตรงสเปคตรงไทยชาวธาตุดินมากๆค่ะ ด้วยพลังงานแล้วเนาะ ตรงเนี้ยความสัมพันธ์ที่กับคนคุยคนเนี้ยมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์เนาะ เพราะขึ้นมาทั้ง The Sun แล้วก็2ไม้ Eight of Pentacles ค่ะ ถือว่ามันต้องผ่านช่วงเวลาที่ได้เรียนรู้ได้ศึกษาดูใจกันไปเนาะ แล้วมันมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาคิดยังไงอยู่ The Chariot ค่ะ 10 ถ้วย เขาก็ยังมีความลังเลใจอยู่นะคะในตอนนี้เนาะ 4 ไม้ แต่ถ้าถามว่าเขาชอบชาวธาตุดินไหมชอบนะ Queen of Pentacles มีใจค่ะ 3 เหรียญ เขาก็มองไปถึงเรื่องการพัฒนาความสัมพันธ์เหมือนกันเนาะ ในตรงนี้ค่ะ เขาก็อยากที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์เนาะ อยากที่จะเปิดใจคบชาวธาตุดินอย่างจริงจังอะค่ะ แต่มันเหมือนว่าณนาทีนี้ตอนนี้ยังรู้สึกหวั่นๆ ยังรู้สึกไม่มั่นใจ ยังรู้สึกไม่แน่ใจเนาะ แต่ถ้าถามว่า ปิ๊งปลื้มชาวธาตุดินไหม ปิ๊งปลื้มค่ะ แล้วยังอยากที่จะคุยต่อ ยังอยากที่จะสานความสัมพันธ์ต่อนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูว่า จะได้คบกันแบบยาวๆไหมเอ่ย Death ค่ะ The Tower Eight of Cups นะคะ 8 ไม้ และ 9 ดาบค่ะ โอเคค่ะ ในตอนนี้นะคะ อะไรที่มันยังไม่มั่นคง ไม่มั่นใจ มันที่อึมครึมไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ มันจะดีขึ้น มันจะค่อยๆปรับ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ มันเหมือนกับว่าในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ อาจจะนิ่งๆ อาจจะดูเหมือนไม่มีอะไรเนาะ และอาจจะดูถึงความไม่ชัดเจน อาจจะดูไม่มั่นใจนะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่จะเข้ามาคุย เป็นคนที่จะเริ่มต้นที่จะอยากคบ อยากดิวกับชาวธาตุดินแบบจริงจังในตอนนี้ อะไรอะไรมันอาจจะแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเนาะ แบบปัจจุบันทันด่วนค่ะ มีการกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กันแบบจริงจัง พัฒนาความสัมพันธ์กันแบบตอน เขาเรียกอะไร มันเหมือนกับ เปลี่ยนจากสถานะคนคุยเป็นแฟนกันอย่างเปิดเผยนะ แต่ก็ยังแอบมีเรื่องหวั่นใจ มีเรื่องไม่สบายใจอยู่สำหรับชาวธาตุดินนะคะ เพราะเหมือนกับว่าก็กังวลใจเช่นกันเนาะว่าเขาจะจริงจังยังไง จะจริงจังกับชาวธาตุดินไหม แต่บอกเลยค่ะว่าคุณกับเขาจะได้ มีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจกัน และจะได้คบกันแบบ ยาวๆ จะมีการเปลี่ยนสถานะจากคนคุยเป็นแฟนกันอย่างเปิดเผยค่ะในตรงนี้นะ ค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ The Tower Temperance Nine of Pentacles ค่ะ The Hanged Man Queen of Wands 5 ไม้ Death Nine of Swords นะคะ Queen of Swords นะคะ ขอโทษค่ะ The Fool และ10ไม้ โอเคค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเหมือนกับว่าอะไรๆที่มันไม่คาดคิดมันจะเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวเนาะเหมือนกับการเปลี่ยนสถานะคนคุยแล้วก็ เป็นแฟนกันอย่างเปิดเผยนี่ก็เป็นอะไรที่ไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก็เหมือนต่างคนต่างเรียนรู้กันแล้วก็มีการ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันประคับประคองความสัมพันธ์กันต่างคนต่างมีใจอะค่ะแต่ถามว่าราบรื่น 100% ไหมก็ไม่ได้ราบรื่น 100% เนาะมันก็ยังมีอุปสรรคมีปัญหาเรื่องลึกๆเรื่องที่มีประเด็นกันหลักๆอะค่ะมันจะเป็นเรื่องของความแบบ มันเหมือน มีเรื่องใน อาจที่จะเป็นเรื่องที่ไม่สบายใจมีเรื่องกังวลใจหรือว่ามีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันแล้วมันไม่ได้คุยไม่ได้เปิดใจอะค่ะในตรงนี้ชาวธาตุดินเองก็เป็นคนที่เก็บความรู้สึกอยู่แล้วเนาะเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยอยู่แล้วมันก็เลยทำให้บางทีบางครั้งบางประเด็น ก็ยังไม่ได้รับการเคลียร์หรือว่า ยังไม่ได้คุยกันแบบจริงจังหรือไม่กล้าที่จะเปิดใจคุยกันแบบจริงจังอะค่ะในเรื่องที่ ยังเป็นปัญหายังเป็นประเด็นกันอยู่เนาะบางทีบางครั้งคนสองคนเจอกันมันก็ต้อง ใช้เวลาในการปรับตัวแล้วก็อะไรที่ ควรจะคุยกันมันก็ต้องเปิดอกคุยกันนะคะมันจะได้เข้าใจกันเนาะจะได้ มีความสัมพันธ์จะได้ราบรื่นขึ้นเนาะค่ะในตรงนี้มันเป็นการตัดสินใจที่จะได้ดีลกันแบบจริงจังเนาะบางทีบางครั้งค่ะก็อะไรจะเกิดขึ้นก็ขอให้เป็นเรื่องของวันข้างหน้าค่ะชาวธาตุดินก็พร้อมที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ มันเหมือนกับว่า รู้แหละว่ายังมีอะไรหลายๆอย่างที่คุณกับเขายังต้องปรับกันแล้ว คุณก็มองว่ามันอุปสรรคปัญหาระหว่างคุณกับเขามันเป็นเรื่องการสื่อสารมันเป็นเรื่อง การที่อาจจะไม่ค่อยที่จะกล้าพูดในเรื่องที่ กังวลใจอยากที่จะคุยกับเขาบางครั้งบางทีมันไม่กล้าที่จะคุยอะค่ะในตรงนี้มันอาจจะอึดอัดอยู่เนาะแต่ด้วย พลังงานแล้วอะค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์จะได้คบกันแบบยาวๆแล้วก็เป็นการที่จะ ปรับ ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆปรับกันไปอะค่ะระหว่างคุณกับเขานะคะสำหรับชาวธาตุดินเนาะ ค่ะยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวธาตุดินนะคะราศีพฤษภกันมังกรเนาะที่อยู่ในสถานะคนคุยนะคะ สมหวังในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะแล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ